คำใหญ่ๆสู่พี่น้องเบิ่ง หิวข้าวพร้อมนะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผมกับจ่าบอลครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับผม จ่าบอลได้มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องแซ่บๆคือเก่าครับผม เป็นหางหมูใต้น้ำเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดมาใหม่ๆ หอมๆเลยล่ะครับพี่น้อง หอมเครื่องแกงครับ ผักกับมันก็ได้เป็นผักพายครับผม บักถั่วกับบักเขือเนาะ บักเม่าแซมมาเนี่ยพี่น้อง <laughs> เอา บ่ต้องบอกอีหยังหลายครับผม มาแซ่บๆนำกันโลดครับผมพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันครับผม โอ้ แต่แซ่บคักมา เบิ่งแต่เสียน้ำ สีน้ำมันก็พอแฮงละ มามามาพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หางหมู ส่วนหางมัน รสเด็ดพี่น้อง เผ็ดจัดจ้าน คำใหญ่ๆสู่พี่น้องเบิ่ง หิวข้าวพร้อมนะพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวเหนียวมาพร้อมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เครื่องติ๊บอยู่มื้อนี้ เฮ็ดมาเป็นขอเป็นป่องใหญ่ๆพี่น้อง พอดีคำขนาดเลย โอ้ มื่นเลย ป๊าดตัว อย่างคัก ส่วนมากสิเอาแต่ไก่พี่น้องเฮ็ดไตน้ำ แต่มื้อนี้เปลี่ยนจากไก่ครับผม เป็นหางเอา รสชาติก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง จัดจ้านขนาด คักขนาด หางฟันเป็นขอเป็นขอพี่น้อง ลางหม่องเพิ่นก็เอิ้นอึบ ลางหม่องเพิ่นก็เอิ้นไตน้ำ ไตน้ำเอาใส่หม้อนะ หม้อโลพี่น้อง สูตรการเฮ็ดก็คล้ายๆ กัน นำเครื่องแกงพุ่น ย่อยสดๆ พี่น้อง เมนูนี่ก็เติบหนึ่งอยู่พี่น้องคักอยู่ แซ่บๆเลยล่ะ หางเป็นคอพอดีคำขนาดเลย เครื่องแกงถึงเนี่ยก็โอ้โห บ่ต้องห่วงรสชาตินี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องย่างคักเลยอ่ะ มันแบบ ยำเข้าไปเลยแบบ นึบนับนึบนับขนาดพี่น้องเลย <laughs> มันเป็น คอ เอ็นหางเพิ่นเอ็นหางหมู คักขนาด รสชาตินี่ บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง <laughs> ซดน้ำเครื่องแกงมันพร้อม แฮงคัก เข้มข้น บักเมาพี่น้อง <laughs> บักเมาทบท้ายนะ แถมท้าย หมากดำๆ มันนี่ หวานขนาด โอ้ย ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง เพิ่นเปิดเครื่องเสียง ผู้ใหญ่บ้านดำเนินรายการแล้ว <laughs> เอ้า จั่งใดก็คลิปหน้าก็สิมีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม แซ่บๆ นำกันกับยามมื้อแลงหรือว่ายามหิวๆ แบบนี้ จั่งใดก็ขอฝากขอต้อนพี่น้องเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องจ่าบอลเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทั้งแฟนเพจแล้วก็ติ๊กต็อกแล้วก็ยูทูบนะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นกำลังแรงใจให้กันไปครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมจ่าบอลครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้จ่าบอลขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ครับผม